การท่าอากาศยานเชียงใหม่ กำชับเจ้าหน้าที่แจ้งผู้โดยสารปฏิบัติตามมาตรการเข้าพื้นที่ ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ นายอมรรักษ์ ชุมสาย ณ อยุธยา ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ ได้ติดตามมาตรการคัดกรองผู้โดยสารขาเข้า โดยได้กำชับให้เจ้าหน้าที่แจ้งผู้โดยสารให้ปฏิบัติตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ที่กำหนดให้ผู้ที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ ทุกช่องทาง ต้องกรอกข้อมูลลงใน ซี เอ็ม ไทยชนะเพื่อติดตามตัว ซึ่งผู้โดยสารต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทั้งนี้ทางท่าอากาศยานได้ยกระดับความเข้มข้น เพิ่มความถี่ในการเช็ดทำความสะอาดพื้นที่ผิวสัมผัสต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือรายงาน